สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเอาหมักไอ้หัวใจไก่เด้อข่อยได้หัวใจไก่ มาข่อยก็สิหมักแล้วข่อยก็สิเอาไปอันนั้น ไปอบแห้งๆนะพี่น้อง แล้วก็สิตำแจ่วนำเด้อมื้อนี้ ตำแจ่วนำเจ้าสิเฮ็ดหยังกินดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข่อยก็สิหมักไว้ก่อนข่อยถึงสิเอามาอบเด้อพี่น้อง ก็สิใส่ไอ้ผงรสดีเนาะ หนึ่งช้อนชาพอแล้ว ใส่ซอสหอย ซอสปรุงรส หมักง่ายๆเด้อพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลนิดนึง แล้วก็สิใส่ผงกระเทียม ผงกระเทียมนำ เอามือเด้อพี่น้อง ไปล้างมือแล้วล่ะ ก็สิคน ให้มันเข้า กับไอ้หัวใจไก่เนาะ สิไว้สักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวข่อยก็สิจัง เอามาอบให้มื้อเจ้าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะ มัน คือสิเฮ็ดตำแจ่วนำเนี่ยก็มาข้าวเหนียวไว้แล้วล่ะพี่น้อง กับข้าวมื้อนี้ เอามาเบิ่งกันอีกเด้อจ้ะ แค่นี้ข่อยก็สิคั่วหอมกระเทียมก่อนเด้อพี่น้อง บ่ได้คั่วบักพริกนำดอกเพราะข่อยอยู่ไอ้คอนโดเนาะอยู่คอนโดแล้ว ข่อยย้านคั่วบักพริกแล้วกลิ่นเหม็นข้างห้องนะ ข่อยก็สิคั่วหอมกระเทียมก่อนส่วนบักพริกนั่นข่อยก็สิเอาไป เอาไปเข้าไอ้นั่นน่ะเตาอบดอกวะ มันจังสิกลิ่นมันจังบ่ฉุนนะแถมเด็กน้อยก็อยู่บ้านนำนะ พอคั่วพริกยามใดนางจ่มให้ซุเทื่อ ลูกชายจ่มกับลูกสาว นางฉุน แล้วก็เลยสิคั่วแต่หอมกับกระเทียมนี่ล่ะพี่น้อง บักพริกนั่นข่อยก็อบไว้แล้วล่ะ ข่อยสิเฮ็ดเอาทางสะดวกหลายกว่าเด้อพี่น้อง ย้านเขามาเคาะประตูด่าให้นะ อยู่เมืองนอกยากเด้อพี่น้องบ่ได้คั่วบักพริกง่ายคือบ้านเฮาเด้ถ้ามีบ้านส่วนตัวแม่นอยู่ สิเฮ็ดง่ายๆเด้อ จะมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง ข่อยก็คงสิบ่ได้ตำดอกพี่น้องข่อยก็คงสิปั้นเอาเพราะหยาบหยาบ ตำแจ่ว กินกับไอ้หัวใจไก่ข้าวเหนียวโอ้เข้ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ซุมเด็กน้อยข่อยก็เฮ็ดอีกอย่างหนึ่งให้เขาดอกว่าซุมข่อยก็สิกินอีกอย่างหนึ่ง ก็สิคั่วจั่งซี้ไปสักพักหนึ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวเจ้าจังมาเบิ่งตอนข่อย คั่วแล้วตอนข่อยเอาไปปั่นเด้อ อ่าบักพริกพริกหอมกับพริกหอมกระเทียมที่ คั่วแล้วเด้อพี่น้องข่อยก็สิใส่พริกไอ้ พริกอันอันหยังเขาเอิ้นพริกหยัง นี่ไหมพริกบ่แม่นพริกหยวกเนาะ นี่ไหมพริกอันยาวๆใหญ่ๆนี่ล่ะพริกหยังดอกเอิ้นบ่ถูก ข่อยก็สิใส่มะเขือเทศนำจักหน่อยหนึ่ง ข่อยสิเอาปั้นเอาเด้อพี่น้องเครื่องปั้นอันน้อยๆนี่ล่ะ เฮ็ดง่ายๆนะ ถ้าสิปั้นเออถ้าสิตำมันก็ ตำได้อยู่ แต่ครกข่อยมันน้อย ก็สิปั้นเอา เฮ็ดหลายๆก็ใส่กระปุกไว้นำก็แบ่งเอาไปกินอยู่หม้องเฮ็ดงานนะ เอาไว้กินอยู่บ้านนำ สิเอาไปปั่นก่อนเด้อพี่น้องข่อยจังมาปรุงทีหลังดอกว่า เดี๋ยวข่อยเอาไปปั่นก่อนเด้อพี่น้อง มาปั่นกันเด้อพี่น้องคือสิเสียงดังนี่เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเสียงดัง แล้วจังว่าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งตอนปั่นแล้วเด้อพี่น้องเสียงดังเด้อ อืมปั่นไปก็สิได้ประมาณนี้พี่น้องค่อยสิปรุงแล้วก็สิปั่นอีกจักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง สิใส่ผงนัวก่อน ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย <laughs> ผงนัวก็สิกะเอาเด้อพี่น้อง ใส่นิดหน่อย ใส่น้ำปลาแดก จักหน่อยหนึ่งมาหน่อยดอกหลายตึก ใส่น้ำปลาแดก แล้วก็สิปั้นอีกนิดนึง ก็พอแล้ว น้ำปลาแดกก็เข้มลงมั้งข่อยว่า ฉันชิมที่หลัง มาเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนปั้นแล้วเดี๋ยวพี่น้องมันเสียงดัง ก็ปั้นออกมาก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง หอมปลาแดก <laughs> ตำเจียวหอมปลาแดก หน้าตาตำเจียวข่อย น่ากินบ่ ชิมมึงจักหน่อยเด้อ ใส่น้ำปลาจักหน่อยนึง ข่อยบ่ได้ใส่น้ำปลา ก็เอาอีกแล้วพี่น้อง สิคนแล้วก็สิใส่กระปุก เวลากินก็จังสิตักแบ่งออกมากิน น่ากินบ่ตำแจ่วข่อย น่ากินมาก กับข้าวเหนียวห่อนๆเนาะพี่น้องเนาะไก่ทอดหรือไก่ปิ้ง ไก่อหย่างกระแซบล่ะ ประมาณนี้จ้า เสร็จละตำแจ่วข่อยน่ากินบ่ ก็สิเฮ็ดไอ้อหย่างสิเฮ็ดหัวใจไก่ต่อเด้อพี่น้องจังมาเบิ่งกันอีกเด้อ ตอนนี้ก็ได้เวลาเอาหัวใจไก่ไปอบแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยใส่เจ้ามาเบิ่งตอนเออมันสุกเด้อพี่น้อง นี่เด้อจ้ะหัวใจไก่ก็แล้วแล้วหัวใจไก่กับตำแจ่วแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็มีไก่ ก็มีปลาเด้อพี่น้องกับข้าวมื้อนี้ข่อยก็สิห่อหัวใจ หัวใจกับไอ้ตำแจ่วแล้วก็ข้าวเหนียวไปกินอยู่หม่องเฮ็ดงาน ส่วนน่องไก่ก็ไว้ให้หมู่เด็กน้อยเด้อพี่น้องกับข้าวมื้อนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะจ้าขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามารับชมขอบคุณจ้า